สวัสดียามแลงจ้าเพื่อนๆมาจ้าพี่ราดหน้าจานใหญ่ๆจ้ามาเด้อ กินราดหน้ากันนะจ้า แม่เฮ็ดราดหน้าสู่กินจ้า หมูเน้นๆผักเน้นๆจ้ะสดๆกรอบๆจ้าคุณเด้อ อืม เลิกงานมาเจอสิ่งนี้แล้วชื่นใจค่ะกินเขาได้หลายกินได้เยอะค่ะ ของปวดประโยชน์เยอะ เขาเบิ่งอันนั้นกันค่ะเขาเบิ่งวอลเลย์ไทยจีนค่ะ มือนี่นัดชิงค่ะที่หนึ่งที่สอง ก็หวังว่าเขาจะได้ชนะเด้อค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขาน่ะอยู่ในครัวเพราะว่าแบตเขาเบิดค่ะต้องมาชาร์จแบตก่อนแล้วเติมพลังเจ้าของพร้อมค่ะ ฝากมากินก่อนค่ะเดี๋ยวกสิบ่ทันหมู่